และก็ถึงเวลาที่เราจะได้สุ่มผลปีศาจใหม่สักทีแต่น้องโกโก้ได้ผลหนามส่วนน้องพีทได้ผลกิโลค่ะ เฮ้ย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 น้องเลียวม้าได้ผลพระค่ะ ฮะอะไรนะจะให้พี่เหรอเอ้ยไม่เอาผลนี้มันแพงน้องเก็บไปเถอะ โอ้โหน้องพีทมีการจะให้ผลหิมะกับพี่มินอีกโอ้ยแค่น้องมาเล่นกับพี่พี่ก็ดีใจแล้วค่ะ มาเดี๋ยวพี่มินขอสุ่มเอง เฮ้ย ได้ผลได้เอ้ยไม่ใช่สิผลแมงมุมที่เขาอัปเกรดใหม่ ถ้าอย่างนั้นก็ทานแล้วนะคะ สวัสดีลูกกระจอก Roblox ตัวเหลี่ยมกันทุกคนอยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมามินฉันชื่อโดฟามิงโกและตอนนี้พวกแกกำลังอยู่ใน map บล็อกฟุต อี พี ที่สิบเจ็ดยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรของฉันอย่ากลัวจนฉี่ราดก็แล้วกัน แต่ไอ้เจ้ารอมันดันลักพาตัวซีซ่าลูกน้องของฉันไว้เป็นตัวประกันเพื่อบังคับให้ฉันต้องออกจากตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดเฮ้อ ฉันไม่ออก ออกแล้วจะเอาอะไร ฉันมีลุงเป็นไอดอลฉันชอบที่ฉันได้เก็บภาษีจากประชาชนฉันกล้าเหลือเกินนะที่ออกคำสั่งกับฉันผู้นี้สงสัยพวกแกคงยังไม่เคยเห็นพลังของผลได้ของฉันที่ถูกอัปเกรดให้เป็นผลแมงมุมสิท่าฉันก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน ฉันจะให้แกดูเองว่าฉันมันเหนือกว่าเจ้ายางยืดนั่นเป็นไหนๆแต่ตอนนี้ฉันจะต้องไปเจอกับเจ้ารอที่กรีนบิด ไม่ใช่สิกรีนโซนที่อยู่ทางตอนเหนือของอาณาจักรเดสโรซาเพราะฉะนั้นฉันจะพาพวกแกไปสำรวจพร้อมกับทดสอบพลังของฉันไปในตัวเลยแล้วกัน มีเจ้าบ้าที่ไหนมายืนอยู่กลางสะพานด้วยเนี่ยเฮ้ยแกทำอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวข้างหลังผ้าคลุมนี่มัน มันเรื่องโรงแรมผีไม่ใช่เหรอแม่เกมนี้มีสปอนเซอร์ด้วยนะโอ้โหที่แท้แกก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินสินะอากาศดีมากเลยวันนี้ อะไรของมันก็ไม่รู้ใครรู้ก็ช่วยพิมพ์บอกหน่อยแล้วกัน และเราก็เดินทางมาถึงกรีนโซนแล้วจริงๆแล้วเกาะนี้มันเป็นที่อยู่ของคนตัวเล็กไม่ใช่เหรอ เออ เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันโดนหนามแทงเหรอเนี่ยตรงนี้เป็นที่รับ quest สินะส่วนสถานที่รับ quest ให้ลองเดินตามทางไปดูฝั่งนี้เป็น quest แรกเลเวลแปดร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น quest ที่สองไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยจะมีเลเวลอยู่ที่เก้าร้อยแถมแต่ละตัวเนี่ยก็มีฮาคิกันทั้งนั้นจะเอาหรอและถ้าหากเราเดินมาฝั่งตรงข้ามของที่รับ quest แกก็จะเจอกับสถานที่ตีบอสนั่นก็คือฟาจิตะไม่ใช่สิพลเรือเอกฟูจิโทระ ไอ้หมอเนี่ยมันตาบอด โอ้โหยนี่แกกล้าทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฉันเป็นถึงเจ็ดเทพแห่งโจรสลัดเลยนะโอ้โห ฮึไว้เดี๋ยวฉันจะมาจัดการแกทีหลังแล้วกัน ถ้าหากเราเดินมาทางด้านซ้ายให้สังเกตเห็ดสีน้ำเงินไว้ดีๆ สิ้นสุดของปลายทางมันจะมี เอ็น พี ซี ลับตัวหนึ่ง ไอ้เจ้าแว่นเนิร์ดงั่งมันมาทำอะไรที่นี่ ไม่ต้องมาทักทายฉัน คุณยังไม่ได้ปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของคุณเลย หากคุณกำลังหาพลังมากขึ้น ฉันต้องการให้คุณนำดอกไม้สามดอกที่แตกต่างกัน ซึ่งมันกระจัดกระจายไปทั่วทั้ง map ฮึจากที่ฉันได้รู้มา มันเอาไว้ อีโวเผ่าของตนเอง ซึ่งเราจะต้องตามหาดอกไม้ทั้งหมดสามสีด้วยกัน และตอนนี้ฉันมีอยู่สองสีแล้ว แต่ฉันไม่รู้อีกสีมันไปตามหาที่ไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันค่อยกลับมาทำแล้วกัน ว่าแต่ไอ้เจ้าลอมันหายไปไหนนะ เอ๊ะ แกไม่ใช่เจ้าลอนี่ แล้วแกมายืนตรงนี้ทำไม ไม่หวาดเสียวบ้างเหรอ โอ้โหพุงย้อยเชียว แกเป็นใคร ออกไปซะฮึไอ้เจ้าคนลึกลับ คนดีๆเขาไม่มายืนกันตรงนี้หรอก
แต่แกก็มายืนตรงนี้เหมือนกัน
ถ้าใครรู้ไอ้ตัวนั้นมันมีหน้าที่อะไรแล้วก็อย่าลืมเม้นบอกด้วยล่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาที่พวกแกจะได้ดูพลังของฉัน นี่คือท่าไม้ตายที่หนึ่ง ไวเหลือเกิน และนี่คือท่าไม้ตายที่สอง ท่าไม้ตายที่สาม Overheat ท่านี้มีอยู่ในอนิเมะซะด้วย และสุดยอดท่าไม้ตาย ข้าก็ไม่รู้หรอกมันเรียกว่าอะไรแต่เท่ดี ถึงเวลาที่ฉันจะไปทดสอบ damage ให้พวกแกเห็นในระดับ mastery สองร้อยสามสิบสี่ ขอมาเริ่มกับแกแล้วกัน โอ้ยตัวปลิวไปเลย โอ้ยมีสู้ มีสู้ เฮ้ตัวแตกไปแน่ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่สามารถต่อยเตะแบบธรรมดาได้ แต่ท่าไม้ตายที่หนึ่ง damage ก็ปาไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้ว ส่วนท่าที่สอง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า ส่วนท่าที่สาม damage ไม่แน่ไม่นอนขึ้นอยู่กับระยะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปด จนถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และท่าไม้ตายสุดยอดของฉันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง แถมพลังของฉันก็ยังบินได้อีกด้วย เสียดายที่ว่ามันน่าจะทำ damage ได้ระหว่างบิน รู้ไว้ซะว่าอาณาจักรนี้มันเป็นของฉัน <laughs> ฉันชอบพลังของฉันซะจริงๆมันสามารถกดใช้ได้ในตอนที่ฉันลอยอยู่กลางอากาศ แกไม่รอดแน่ เฮ้ย เอ้ย ลืมไปว่าเจ้านี่มันมีพลังของผลปีศาจแรงโน้มถ่วงด้วยนี่นะ มันเรียกฝนดาวตกอีกแล้ว เสียใจด้วยนะ แกไม่ทันได้หิวเลือด Overheat <laughs> อ้าววืดพลังไม่ถึง เอ้ย เน่มันเรียกมาอีกแล้ว เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 อีกที <laughs> ในที่สุดฉันก็จัดการแกได้แล้ว รู้ไว้นะเจ้ายางยืด ร่างกายแกเป็นยางแบบนั้น แค่ยืนยังทำให้มั่นคงไม่ได้เลย แล้วคนแบบแกเหรอที่จะมาสู้กับฉันได้น่ะ ฮะเฮ้ย เหมือนฉันจะได้ยินว่ามีใครกำลังบ่นถึงฉันอยู่สินะ ฉันบอกเลยว่าฉันไม่กลัวเจ้านั่นหรอก เจ้าโดฟามิงโก้น่ะ เพราะว่าไม่ยังไงฉันจะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย และฉันไม่ให้อภัยแกเด็ดขาด ถึงแม้มันจะเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของแก แต่วิธีการเข้ามา แกมันไม่ถูกต้อง และฉันจะเป็นคนจัดการแกเอง หมัดยางยืด ปืนใหญ่ยางยืด smash หมัดปืนกลยางยืด และท่า slingshot ของฉัน ไปวัด damage กันเลย ต่อยธรรมดายังได้ตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ท่าแรก damage หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า ท่าที่สองอยู่ที่ สองพันแปด และท่าที่สาม ยา ขึ้นสูงถึง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม damage แบบเบาๆอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง และถ้าหากฉันยืดจนยางยืดของฉันมันสุดแล้วแล้วก็ อยู่ที่ สองพันเก้าสิบห้า เป็นไงล่ะโดฟามิงโก้ แค่นี้ฉันก็เหนือกว่านายเห็นเห็น แถมในตอนนี้ ฉันใช้เกียร์สองได้แล้วนะ ตัวฉันจะออกสีชมพูหน่อยแถมมีควันรอบตัวอีกด้วย มันทำให้การโจมตีของฉันรวดเร็วมากขึ้น แถมยังรุนแรงขึ้นอีกด้วย ส่วนท่าที่สองฉันสามารถวาร์ปไปยังตำแหน่งของศัตรูได้ และท่าที่สามเป็นไงล่ะ เร็วจนมองหมัดไม่ทัน มาทดสอบ damage กัน เกียร์สอง ซึ่งฉันจะใช้เกียร์สองนานเท่าไหร่ก็ได้ ต่อยปกติ damage เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วย ปืนใหญ่ยางยืดเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด และท่าซือแมเช อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง และถ้าหมัดปืนกลอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบแปด หน่วย เฮ้ย นี่กลายเป็นท่าไม้ตายที่ damage พุ่งสูงถึง ห้าพัน หน่วย ทั้งๆที่มี mastery เท่ากัน ท่าดีดตัวของฉันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด และแรงสุดอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบหก หน่วย และดีดได้ไวขึ้นมากๆเลยด้วย ฉันจะกลับร่างปกติก็ต่อเมื่อฉันกด Transformation อีกรอบ ดังนั้นฉันจะใช้เกียร์สองเป็นชั่วโมงเลยก็ยังได้ ฉันจะพิสูจน์ให้แกเห็นเอง เกียร์สอง ฮึขอโทษทีนะครับคุณลุง เออเป็นไงหัวแทบโยก นี่นะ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 มาสิลุงโชว์พลังหน่อยเอ้ยตัวหมุนเอ้ย ลุงเอาจริงว่ะเฮ้ยแต่ข้อเสียก็คือหลังเกิดใหม่แล้วเนี่ยเกียร์สองก็จะหายไปด้วยดีนะที่มันยังเกิดที่เกาะนี้อยู่ไม่งั้นฉันกลับไปตีลุงฟูจิโทระไม่ทันแน่ๆแม่จริงๆแล้วถ้าหากใช้เกียร์สี่ได้ตามเนื้อเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าพลังจะโหดขนาดไหนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาอีกแล้วฝนดาวตกเอ้ยเอ้ยตรงนี้มีหีบสมบัติ แต่แย่ตรงที่พลังของฉันส่วนมากจะต้องเป็นการโจมตีระยะใกล้เท่านั้นแหละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าใกล้เขาไม่ได้เลยแถมท่าไม้ตายที่สามเนี่ยบางทีก็ใช้ได้ไม่เต็มที่ ถ้าหากเปลี่ยนจากการดีดตัวให้กลายเป็นการลอยตัวเหมือนกับเกียร์สีได้ก็คงจะดีไม่น้อยเลยไอ้ เป็นไงลุงคือลุงเดินตามผมมาเหมือนลุงมองเห็นยังไงอย่างนั้นเลยอะ การโจมตีครั้งสุดท้ายเฮ้ยโอ้โห ลุง drop ของให้ผมด้วยซึ่งมันก็คือไม้เท้าของคุณลุงเขานั่นแหละแต่ในด้านในเนี่ยจะเป็นดาบนะ mastery อันแรกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอ้โหฟันจนเมื่อยมือแน่นอน เป็นยังไงล่ะโดฟามิงโก้อย่างนี้ก็เห็นแล้วสินะว่าฉันน่ะเหนือกว่านายเห็นเห็น damage นายเยอะก็จริงแต่ท่านายน้อยไปหน่อยเลยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ส่วนฉัน damage แรงแล้วยังท่าเยอะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หลังจากที่ฉันใช้เกียร์สอง damage รวมของฉันสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าและมีค่าเฉลี่ยถึง สองพัน แต่ยังว่าผลของนายสามารถทำให้ตื่นได้ด้วยนี่นะเอาเป็นว่าเราค่อยมาตัดสินกันใหม่ในตอนที่นายทำให้ผลตื่นได้แล้วดีกว่าและหลังจากที่ฉันได้ไปสุ่มผลปีศาจใหม่ ได้ผลนกมาน่ะ เหมือนจะได้ยินว่ากากยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณน้องๆมากเลยที่มาช่วยพี่มินฟาร์มนะคะเลยทำให้พี่มินได้เห็นร่างเกียร์สองของลูฟี่สักที แต่สำหรับพี่มินถึงแม้ว่า damage ของผลยางยืดมันจะมากกว่าตั้งแต่ยังไม่ใช้เกียร์สองแต่ความใช้ง่ายเนี่ยพี่คิดว่ามันคือผลด้ายหรือว่าผลแมงมุมของโดฟามิงโก้มากกว่าค่ะมีความรู้สึกว่ามันโจมตีศัตรูได้ไวกว่าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามินกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่